วัดเจดีย์ซาวหลัง ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง บนถนนลำปางแจ้ห่ม วัดนี้เป็นปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดลำปาง สร้างแต่โบราณ ทรงคุณค่า ทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ และโบราณวัตถุ จากหลักฐานการขุดพบพระเครื่องสมัยหริภุญชัย ที่องค์พระเจดีย์ทำให้สันนิษฐานได้ว่า วัดนี้สร้างมานานกว่าพันปี เจดีย์แต่ละองค์เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมแบบเจดีย์พม่าขนาดเล็ก มีสีทองเป็นประกาย ตั้งอยู่บนฐานเหลี่ยม ยอดเจดีย์ตกแต่งประดับด้วยฉัตรอย่างสวยงาม มีความเชื่อกันว่า ภายในแต่ละเจดีย์มีพระเกศาธาตุบรรจุอยู่ จุดเด่นของวัดคือ องค์พระธาตุเจดีย์ซาวที่มีศิลปะล้านนาผสมศิลปะพม่า เชื่อกันว่าหากใครนับได้ครบ 20 องค์ ถือว่าเป็นคนมีบุญ นอกจากองค์พระธาตุเจดีย์ซาวแล้ว สิ่งที่น่าชมภายในวัด คือศิลปะล้านนาผสมศิลปะพม่า ข้างหมู่พระเจดีย์มีวิหารหลังเล็ก ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริดปางสมาธิ ศิลปะเชียงแสน ชาวบ้านเรียกว่าพระเจ้าทันใจ พระอุโบสถหลังใหญ่ ซึ่งประดิษฐานพระประธาน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่มีพุทธลักษณะงดงาม บานประตูทั้งสามเป็นของโบราณ เขียนลวดลายรดน้ำละเอียดสวยงาม เสาซุ้มประตูหน้าต่างประดับลวดลายกระจกสี เป็นลักษณะศิลปะสมัยใหม่ และที่ศาลาการประเรียนเรือนไม้ชั้นเดียว ด้านหลังพระอุโบสถ ได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงโบราณวัตถุที่ชาวบ้านนำมาถวาย นอกจากนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2526 ชาวบ้านได้ขุดพบพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์หนัก100 บาท 2 สลึง มามอบให้แก่ทางวัด ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่า พระแสนแซ่ทองคำ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยล้านนา ลักษณะพิเศษของพระพุทธรูปองค์นี้ คือสามารถถอดออกเป็นชิ้นส่วนต่างๆ และประกอบกลับเข้าไปใหม่ได้อีกด้วยค่ะ